สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณมนุษย์ทุกคนด้วยนะคะ VirtualBrandAmbassador จาก Farmhouse FumiHausu ยังไงล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของฟูมิและ Farmhouse นั่นเอง เย้แปะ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 วิววิวจุดพลุตูมตาม เนื่องจากมีคุณมนุษย์นะคะ ส่งคำอวยพรมาเยอะเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่าว่า มีคำอวยพรอะไรที่คุณมนุษย์ส่งกันเข้ามาบ้างนะคะ Happy Birthday Party Celebration นะครับ ทั้ง Farmhouse และน้องฟูมิน้อง ฟูมิเป็นน้องทำไมต้องมี question mark ด้วย ฟูมิเพิ่งหนึ่งขวบเองนะ หรือว่าคุณเจโร่คุณเจโร่คุณเจโร่เด็กกว่าฟูมิอย่างนั้นเหรอ คุณเจโร่อายุกี่เดือนคะ มีอาคุณสาวแว่นนักวาดนามาคุโรคุเรโกะนะคะบอกว่าขอให้ Farmhouse อยู่กับเราไปนานๆๆๆขอให้ฟูมิหล่อขึ้น ขอให้ ขอให้ฟูมิหล่อขึ้น คือจริงๆอะจริงๆฟูมิก็รู้ว่าฟูมินั้นหล่อเท่ขนาดนี้อยู่แล้ว แต่ว่าขอให้ฟูมิหล่อขึ้นไปอีกสินะคะ อืมได้เลยค่ะ <coughs> มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนนานเงินทองไหลมาเทมา ขอให้คิดอะไร ขอให้สมปรารถนา ขอให้สุ่มกาชาแล้วไม่เกลือ ขอให้สุ่มกาชาแล้วไม่เกลือ ขอให้สุ่มกาชาไม่เกลือ อันนี้สำคัญมากนะคะ ขอแจกจ่ายดวงกาชานี้ให้กับคนมนุษย์ทุกคนที่ดูอยู่ในไลฟ์ตอนนี้ด้วยนะคะ ขอให้สุ่มกาชาแล้วไม่เกลือนะ <laughs> คุณ คุณ <laughs> คุณพาสวะมีตัวจริงของฟูมินะคะ ไม่ค่ะโกหกค่ะ ฟูมิไม่มีนะ ก่อนอื่นก็สุขสันต์วันเกิด คุณแม่ฟาร์มเฮาส์แล้วก็เจ้าก้อนฟูมิหนึ่งขวบด้วยนะ ขอให้ฟูมิสุขภาพแข็งแรง น้ำเสียงไพเราะคงกระพันอยู่กับเราไปอีกสัก สี่สิบ ปีเลย ว้าว อายุเท่าฟาร์มเฮาส์ตอนนี้เลยนะคะ กลายเป็นคุณแม่ฟูมิไปเลย วันเกิดนี้อยากจะป้อนขนมปังฟูมิน้อย พาไปเที่ยวพาไปช้อปปิ้ง <laughs> พาไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวถือของให้ แล้วก็เลี้ยงชาบูฟูมิด้วย ฟูมิต้องเป็นเด็กดีนะ ฝากบอกคุณแม่ฟาร์มเฮาส์ทำขนมปังออกมาเยอะๆเลยนะ สุขสันต์วันเกิดจ้า ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็หน้าสุดท้ายขอบคุณทั้ง หกร้อยบวกบวกบวกขโมยพรเยอะมากๆเลย เยอะมากจริงๆ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจบไลฟ์ฟูมิจะไปอ่านให้ละเอียดทุกคำอวยพรเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จากคนมนุษย์ทุกคนเลยนะ อืม